เฮ้ย โอเคเรียบร้อยครับ เอาเรื่อง mega win
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
เอาละครับผมก็กลับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็เจอกับผมเฮียปองนะวันนี้ก็อยู่ในเกม Bikini Paradise นะครับผมวันนี้ก็มาแปลกๆเลยละกันทุน50 bet ไป3เลยดิ มาดูซิวันนี้เขาจะมาดีหรือเปล่านะเกมนี้ก็ไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะ ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรก็แวะมาเล่นหน่อย ไปต่อครับ คลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะเหมือนเดิมนะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม โอเค สวยดิ เต็มคาราเบลไป bet 5ไป ก็เพิ่ม bet ตามเกมเลยนะ เอาสวยมาอีก ได้อยู่นะ super mega win ไปเลยอ่ะโอ้โห500ครับแป๊บเดียว70ไปครับ เกมนี้ต้องชิลนะ วัดไม่ได้ โอ้ย scatter ยังไม่มาเลยอ่ะ โอเค เอ้ามาดีเฉยครับ ไป bet ยี่ไปครับ ก็ใช้แนว30หมุนนะครับผมผ่านมา1นาทีกว่าได้อยู่เรื่อยๆมันต้องเข้า scatter นะ ยังไม่มีอะไรนะ เฮ้ย โอ้โหน้อยจัดครับขอเปิดเทอร์โบไปเลย ไม่รอ3นาทีละ โอเคเรียบร้อยครับผม scatter เข้าอ่ะ8หมุนไปเริ่มเลยมา โอเคไวล็อกสวยดิแบบนี้ ต้องมาสัก 2-3 ตัวนะถึงจะสวย โดนเต็มๆอ่ะ เฮ้ย โอเคเรียบร้อยครับ เอาเรื่อง mega win ไปก่อนเลย960แป๊บเดียวเอง มีไหม ไม่เต็ม5ช่อง โอเคได้อยู่ครับเรื่อยๆ อีก2หมุน โอ้โห โอ้โหไม่ถึงตัวที่5ครับโอเค เอาเรียบร้อยดิ3,600โอเค โอเคได้อยู่เกมนี้ ไปต่อครับ bet 100ก่อนนะ โอ้โหดูดแรงจัดเลยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเกือบ เอามาเฉย โอเค2,500ไปเบ็ด200มา3 นาทีครับ เอาเรื่องอีกแล้ว เกมนอกกระแส รอ scatter อย่างเดียวนะทุกคน แต่ข้างนอกก็ combo สวยอยู่ได้อยู่ครับ ดู เอ้า6,800เฉย เอาเรียบร้อยครับ10,000นะไปหน่อยแล้วกัน เอา250ก่อน ขออีกนิดนึงแล้วกันนะ เพราะว่าเล่นเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ โอเค มาจบรอบนี้ครับ พอ โอเค ปิดมา500สวย เค็ม เรียบร้อย มี โอ้โห มีไม่ถึงข้างหลังแล้วทุกคน เอา โอ้โห มาแบบนี้เลยหรือ โอเคครับ พอเลยครับ รอบอื่นพอเลย ทิ้งไป ทิ้งไปครับ โอ้โห มาทีเดียวรู้เรื่องครับผม โอเค ทุนน้อยนะ วันนี้คลิปสั้นมากเลย คลิปช้ามากเลย โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปตามช่องด้วยนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์มาสุ่มเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย